แปลงใหญ่ปลาหมอ ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ตามแผนงานโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่สัตว์น้ำจืด ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อประชุมและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการแปรรูปปลาหมอ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกปลาหมอ และสนับสนุนการเพิ่มผลผลิตการเลี้ยงปลาหมอ อีกทั้งแนะนำส่งเสริมให้ความรู้ด้านจุลินทรีย์ปม.1 ส่งเสริมการวางแผนการตลาด การเชื่อมโยงตลาด และการกระจายสินค้า โดยบูรณาการร่วมกับนางอัชรี วุฒิสุทธิเมธาวี นักวิชาการประมงชำนาญการ สำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางสาวสิริประภาชินรัตน์ ประมงอำเภอทุ่งสง ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการแปรรูปสัตว์น้ำ และวางแผนการดำเนินงานในกลุ่มแปลงใหญ่ ณ อาคารอเนกประสงค์ หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช แปลงใหญ่ปลาหมอตำบลบ้านลำนาว อำเภอบางขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2566 โดยมีนางจิรันธนินเพิ่มสูงเนิน เป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ภาคเอกชน พร้อมด้วยสมาชิกจำนวน 30 ราย เป้าหมายเพื่อพัฒนาบริหารจัดการและเชื่อมโยงตลาดการแปรรูปสินค้า ซึ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการจำหน่ายสินค้า และเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ปลาหมอ น้ำพริกปลาหมอ รสชาติจะกลมกล่อม เผ็ดนำและหวานตาม โดยมีวิธีการทำดังนี้ ส่วนประกอบ เนื้อปลา 300 กรัม กระเทียมเจียว 150 กรัม หอมเจียว 150 กรัม น้ำมะขามเปียก 100 กรัม พริกป่น 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และผงปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ วิธีการทำ นำปลาที่เตรียมไว้มาทอดให้แล้วแกะแต่เนื้อ นำน้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย เกลือ พริกป่น และผงปรุงรส ลงผัดในกระทะ ตั้งไฟกลางค่อนอ่อนให้เข้ากัน ใส่เนื้อปลาที่เตรียมไว้ลงผัดกับเครื่องปรุงให้เข้ากัน ใส่กระเทียมเจียว และหอมเจียวคลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยไฟอ่อน ยกลงจากเตา รอให้คลายร้อน รอให้เย็นสนิท บรรจุลงในภาชนะเพื่อจัดจำหน่าย โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการแปรรูปปลาหมอเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกปลาหมอในครั้งนี้ สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่จะมีแผนพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อจำหน่าย ซึ่งสามารถผลิตและจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี จะเป็นการเพิ่มรายได้และเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ